แล้วก็เอาตัวเข้าไปก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เอาเสื้อใส่เข้าไปนะฮะ แค่นี้เลย เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่จะให้ดูด้านหน้า แต่แดม เกือบนะฮะ เกือบ เกือบไปแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CatTery Figure นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฟิกเกอร์กันอีกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ชิโนบุของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรทสิบแปดบวกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นของค่าย Local Studio นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนกรอบรูปนะฮะ วางเอาไว้ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป ไปเลย งั้นเราก็มาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะฮะ กล่องนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือหน้าหลังจะเหมือนกันหมดเลยนี่นะครับ ข้างบนก็จะไม่มีอะไรนะฮะ ชื่อค่ายก็ไม่มีบอกนะครับ แล้วก็กล่องน้ำตาลก็จะเป็นกล่องน้ำตาลปกติทั่วไปนะครับ นี่ตูดกล่องก็จะไม่มีอะไรนะฮะ มันเหมือนกันหมดนะครับ เรียบๆเลยอันนี้ เราก็ไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไป แกะกล่องเลยดีกว่านะฮะ นี่ ปึ๊บ แกะยากอยู่แล้ว นี่นะฮะ ข้างในกล่องก็จะมีกล่องโฟมเหมือนทุกคลิปนะครับ ที่เป็นตัวใหญ่นะฮะ เพราะว่าเขาต้องเก็บอย่างนี้นะครับ กันกระแทกนะฮะ วิธีการเปิดนี่นะฮะ เหมือนทุกคลิปเหมือนเดิมนะฮะ ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ นี่ เราขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เก็บกล่องนะฮะ โอเค ก็แกะตรงนี้นะฮะ แล้วนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนี่ก็เทปนะฮะ แปะ แต่ค่ายอื่นจะทำมาดีกว่านี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ช่วงประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ มันเลยแบบการแพ็คการอะไรจะมาไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย ผิดด้านแล้วแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ มันต้องอยู่อีกฝั่งนึง นี่นะ เราต้องค่อยๆนะครับ ทำอย่ารีบนะฮะ ถ้ารีบแล้วมันจะโบ๊ะบะโบ๊ะบะแตกนะฮะ นี่แกะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นยังไง ชั้นแรกเก็บกล่องนี้ก่อนนะฮะ แป๊บนึง มาแล้ว มาแล้ว นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ คือให้เป็นมาเป็นฐานคู่นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแบบแนวกรอบรูปนะฮะ ก็คือเอาฟิกเกอร์มาวางไว้บนนี้นะครับ ก็คือวางเป็นฐานตั้งนะฮะ ใช้ไงเนี่ย นี่นะครับ จะเป็นแบบบานพับนะฮะ ก็คือตั้งได้นะครับ นี่แล้วก็เอาฟิกเกอร์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ชิ้นต่อไปมีอะไรเอ่ย มีแต่โฟม นี่ อันนี้ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง อันนี้ อันนี้อาจจะต้องเซ็นเซอร์นะฮะ ถ้าใครไม่อยากเซ็นเซอร์ก็มากดไลค์เพจกันได้นะฮะ เพจเพิ่งสร้างนะครับ CatTery Figure นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ นี่เสื้อ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหัวไม่ไม่ไม่ใช่หัวนะฮะอันนี้จะเป็นกิ๊บติดผมนะครับเป็นผีเสื้อเลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนะฮะ แล้วก็ตัวนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนะฮะ ปิด ปิดก่อนนี่นะฮะนี่จะเป็นตัวของน้องนะครับเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงชัดๆนะครับแล้วก็อีกชั้นนี้จะเป็นโอ้เป็นฐานนะครับฐานเปิดมาอลังการมากนะฮะแต่ การเก็บงานไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับซึ่งเพราะมันมีแบบรอยสีหยดใส่นะครับ แต่ก็โอเคนะฮะถือว่าใหญ่พอสมควรเลยคิดว่าจะเล็กกว่านี้นะฮะแล้วก็หนักมากด้วย นี่อย่างหนักเลยนี่นะครับนี่จะเป็นฐานเป็นงานเรซินนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็น้องก็จะนอนตรงนี้นะครับซึ่งข้างหลังก็จะมีที่ห้อยติดกับผนังด้วยนะครับช่วงนี้ก็คือเอาไปห้อยติดกับกำแพงได้นะครับ นี่แล้วก็พื้นหลังตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่นะฮะเป็นแบบ รูปแล้วฟินมากอะ่ะ มีอะไรอีกไหมน่าจะหมดแล้วนะฮะชิ้นส่วนมีอยู่ประมาณ ไม่กี่ชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่กันก่อนดีกว่านะครับไป โอเคครับงั้นเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะฮะประกอบตัวนี้ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับนี่ อันดับแรกก็ใส่ฐานเข้าไปก่อนนะฮะแต่มันเป็นฐานพลาสติกนี่เสียวหักมากเลยนะเนี่ย นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้มัน มันก็ถ้าไม่มีใครไปโดนมันมันก็ไม่ร่วงนะฮะ แต่ถ้ามีคนไปโดนก็อาจจะ พบโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันได้นะฮะแตกหัก นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ใส่อะไรก่อนดีใส่ตัวเข้าไปก่อนนะฮะอันนี้เราต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวอย่าเราจะไม่ให้ดูนะฮะเดี๋ยวช่องบิน ใส่ไงเนี่ย โอเคงั้นเราติดส่วนหัวนั้นก่อนนะฮะส่วนหัวนี้จะมีกาวน้ำมันมาให้นะครับกาวดินน้ำมันเพราะว่ามันหลวมมากนะครับผมไม่ได้ใส่แม่เหล็กไว้ให้นะฮะเราก็จะติดส่วนนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอาน้องแปะเข้าไปนะฮะช่วงหัวเข่า ช่วงนี้นะครับจะมีแม่เหล็กติดตรงนี้นะฮะนี่ช่วงนี้ แล้วก็เอา ตัวเข้าไปก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เอาเสื้อใส่เข้าไปนะฮะ แค่นี้เลยเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับนี่จะให้ดูด้านหน้า แต่แดม เกือบนะฮะเกือบเกือบไปแล้ว ฐานมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนี่ ซึ่งตัวนี้ถือว่าสวยนะฮะชอบมากเลยสิบแปดบวกนิดๆนะครับไม่นิดนะฮะถ้าถอดเสื้อไปนี่คือแบบเห็นหมดทุกส่วนนะฮะ ทุกส่วนจริงๆเขาทำมาได้เนียนมากนะครับทุกส่วนแบบ สุดยอดอะ แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ราคา พี นะครับ ซึ่งตอนนี้ในกลุ่มขายกันเท่าไหร่ไม่แน่ใจแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะมีคนพีน้อยมากนะครับ ราคาอาจจะขึ้นหรือลงไม่แน่ใจเลยนะครับ หน้าตานี้ถือว่าสวยมากนะครับ เพราะว่าน้องน่ารักมากเลย แล้วก็ตำหนิมีไหม ไม่มีนะฮะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิ มีแค่ช่วง กรอบรูปนะครับ ก็คือช่วงพวกนี้นะฮะ ลงสีได้แบบ เหมือนสีหยดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ฝุ่นเยอะมากเลย เรื่องฝุ่นเยอะอาจจะเป็นปกตินะฮะ แต่เรื่องสีแล้วนี่ยอมไม่ได้จริงๆนะฮะ ตัวนี้เอาไปแค่แปดเต็มสิบพอนะครับ แต่ส่วนเนี้ยส่วนตัวหรือส่วนเสื้อนะครับ ถือว่าเต็มสิบเลย สวยมากนะฮะ โอเค ราคาก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีอะไรอีกไหมอืม ไม่มีแล้วนะฮะ ตัวนี้หมดแล้ว ถ้ายังไงใครชอบตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะฮะว่าเป็นยังไงสวยหรือไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอินเสิร์ตให้แบบเต็มๆท้ายคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปดูนะฮะ ดูให้จบนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นน้องมิสซิรินะครับ ที่แจกน้องมิสซิริจังนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปเล่นก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ตัวนี้กิจกรรมง่ายๆนะครับ แค่ครบ หนึ่งพันห้าร้อย subscribe นะฮะ แล้วก็เงื่อนไขการแจกก็คือ กดไลค์กดแชร์โพสต์คลิปนั้นนะครับ ก็คือคลิปที่แจกน้องมิตจังนะครับ แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะฮะ แค่แฮชแท็กมิสซิริจังนะครับ มิสซิริเฉยๆก็ได้นะฮะ ก็จะสุ่มแจกตอนครบ หนึ่งพันห้าร้อย subscribe นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะ ตัวนี้ ถ้าตัวนี้ได้แจกอีกก็จะมีแจกเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า ผมก็สะสมไว้เยอะมาก แล้วก็ซื้อมาสำรองไว้ก็เยอะมากนะครับ ก็ซื้อมารอแจกอย่างเดียวนะฮะ โอเค ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย